อีชอบเหรอ อ่ะไปเลยลูกไปเลย ว้า แบ่งกันไปสองด้านอ่าถึงบ้านหลังแรกแล้วนะคะ อุ้ยน้องฟ้าเข้าไปเร็ว
เป็นไงเข้าบ้านแล้วถึงแล้ว
เข้าบ้านเร็วถึงแล้ว
เขาเห็นคนเดินกัน
อุ้ยน้องฟ้าเข้าไปดูสิ พี่น้ำเข้าไปเร็วลูก
แม่ไปด้วย
เข้าไปเลยครับ เอาแม่เข้าไปด้วย อุ้ยพี่น้ำไปเอาพี่น้ำเข้าไปสิลูก
ไม่เข้าไปแล้ว
พี่น้ำเข้าไปเอาไปหนูไปลูกอมไหมครับ <laughs> อ่าเข้าไปแล้วลูกไปลูกอมไปให้น้าพินนะ พี่น้ำไปเอาลูกอมไปหยิบไปเลือกไปไปเลือกว่าจะเอาอะไร หยิบได้เลยค่ะ เอาพี่น้ำหยิบเลยลูกพี่น้ำจะเอาอะไรครับ นี่พี่น้ำหยิบตรงนี้ลูก ได้ยังฟ้าไปได้อะไรมาลูก อ่าน้องฟ้ากับพี่เลี้ยวอะไรคะหยิบเลยลูก เฮ้ยฝากแม่เอาอะไรอีกไหม บ้านหลังที่สอง คนเยอะเกินเลย อ๋องั้นเดี๋ยวรอก่อนลูกของเยอะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ใช่ ครับอันเดียวครับ
พี่ดูให้
<laughs> เอาให้พี่เดี๋ยวพี่เขาแกะให้ลูกเดี๋ยวพี่แกะให้ให้พี่ให้คุณให้คุณน้าแกะให้อ่า จับฉลากด้วย อ่ะเอาขอบคุณครับลูกขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะน้องฟ้าได้ หลังที่สาม เฮ้ยน้องฟ้าไปดูสิ ดูพี่น้ำเลย หรอไปดูซิใครมองหนู